สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะวันนี้ก็มาเจอกับครูสาวในวิชาภาษาไทย วันนี้ขอเล่านิทานสักเรื่องหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่าไม่ได้เล่าให้เด็กๆฟังนานแล้ว นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าแม่ปูกับลูกปู มีแม่ปูกับลูกปู เดินเล่นอยู่แถวชายทะเล วันหนึ่งแม่ก็สอนลูกปูว่า เวลาเดิน เดินให้ตรงๆอย่าเดินเฉไปเฉมา ลูกก็เป็นไงเดินตามแม่ปู ทีนี้ ลูกปูก็ถามว่า แม่แม่ทำไมเวลาแม่เดินต้องเฉไปเฉมาแต่แม่บอกให้ลูกเดินตรงๆแม่ก็บอกว่า ก็เดินตามที่แม่สอน ลูกปูก็เถียงว่าแล้วทำไมต้องเดินตามแม่ก็แม่บอกให้เดินตรงๆฉะนั้นการที่เราจะสอนใครให้ทำอะไร เราต้องทำตัวอย่างให้ดีก่อนในเมื่อแม่บอกว่าลูกเดินได้ตรงแม่ก็ต้องเดินให้ตรง ลูกจะได้เอาไปเป็นแบบ อย่างก็เหมือนเด็กๆเวลาเราเรียนหนังสือ เวลาครูสอนเราก็ต้องทำยังไงคะ ตั้งใจฟังเวลาครูให้พูดเราก็ต้องพูดตาม เข้าใจไหมคะเด็กๆสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยเดี๋ยวครูสาวขอทบทวนสระเด็กๆก่อนนะคะ สระที่หนึ่ง สระอำ สระอำ สระโอ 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 สระ อี สระอี สระ เอาสระเอา ต่อไป อีกครั้งนะคะเด็กๆสระ เอาเด็กๆพูดตามด้วยนะคะ สระ อีสระอี ต่อไปสระโอสระโอ เราจะทบทวนกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะเด็กๆสระโอสระโอ สระสุดท้ายอะไรคะเด็กๆวันนี้สระอำสระอำ แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะนะคะเด็กๆตัวอะไรคะเด็กๆใครรู้ช่วยตอบ ครูสาวหน่อยค่ะ ออ่างถูกต้องนะคะเด็กๆต่อไป ขอ ขวด ต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆสอเสือ ต่อไป ลอจุ ลา ต่อไป หยักข้างล่างสองทีเด็กๆจำไว้นะคะตอปะตัก ตอปะตักมันจะหยักสองครั้ง ต่อไป ชอ ชือชอชือ ต่อไป ชอ ช้างชอช้าง ต่อไป ยอหญิง ยอหญิง พอสำเภา พอสำเภา งอ งู งอ งูอีกครั้งค่ะ พอสำเภา พอสำเภา ต่อไป ยอหญิง ยอหญิง ชอ ช้างชอช้างชอ ชือชอชือ ตอปะตัก ตอปะตักลอจุ ลาลอจุลา สอเสือ สอเสือ ขอ ขวด ขอ ขวด ออ่างอ อ่างอันนี้เอามาทบทวนให้เด็กๆอ่านตามเป็นการทบทวน ต่อไป ให้เด็กๆไปหยิบหนังสือภาษาไทย เล่มสีฟ้ามา ถ้าเด็กๆไปหยิบมาแล้วให้เปิดหน้าที่ 2ครูสาบอกแล้วช่วงนี้เราจะผ่อนคลายกันก่อนโดยให้เด็กๆฝึกลากเส้นนะคะพัฒนากล้ามเนื้อมือ วันนี้ครูสาวก็มีให้เด็กลากเส้นเด็กๆดูนะคะ หลังจากที่เราลากเส้นเสร็จแล้วก็ให้ระบายสีให้สวยงาม ทำเสร็จส่งมาในไลน์ของเราก็คืออนุบาล2นะคะเด็กๆเด็กๆคนไหนที่ทำเสร็จแล้วก็ทยอยส่งมาได้คนที่ยังไม่ทำทีหรือยังไม่มีเวลาผู้ปกครองไม่ว่าง ก็ไม่เป็นไรค่ะทยอยทำส่งมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยครูสาวไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ